เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้ามีโดรนที่เล็กกว่านกตัวหนึ่งบินเข้าไปดูความลับของศัตรูได้แบบเงียบกริบ มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของในหนังไซไฟ ว่ากันว่าเจ้านี่คือหนึ่งในอาวุธสอดแนมที่ทหารทั่วโลกอยากได้มากที่สุด เพราะนี่คือ Black Hornet Nano ยู เอ วี สายลับเด่นได้ขนาดเท่าฝ่ามือ ลองคิดภาพตามนะครับ ทหารหนึ่งนายนั่งอยู่หลังกำแพง กดปุ่มเดียว และมีบางอย่างบินออกไปแบบเงียบๆ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีใครรู้ตัว แต่ดวงตาของมันกำลังเห็นทุกอย่างแทนคุณครับ Black Hornet Nano ยู เอ วี เป็นโดรนสอดแนมขนาดจิ๋ว หนักแค่ประมาณ สามสิบ กรัม เล็กจนสามารถซ่อนในกระเป๋าเสื้อทหารได้สบายๆครับ มันมีกล้องถ่ายภาพและวิดีโอแบบ Real Time ส่งภาพกลับมาที่แท็บเล็ตของทหารทันที ไม่ว่าจะเป็นมุมอับ หลังตึก ซอกกำแพง หรือพื้นที่อันตราย ทหารไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเดินเข้าไปเองครับ ที่สำคัญคือมันเงียบมาก เงียบจนคนที่อยู่ใกล้ๆ แทบไม่รู้ว่ามีอะไรบินผ่านครับ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น Black Hornet ไม่ได้แค่บินดูเล่น แต่มันถูกใช้งานจริงในสนามรบ ทั้งในภารกิจลาดตระเวน ค้นหาศัตรู และช่วยชีวิตทหาร มันสามารถบินฝ่าลม รักษาสมดุลอัตโนมัติ และถ่ายภาพนิ่งระดับสูงได้ แม้ตัวจะเล็กนิดเดียว เหมือนมีสายลับจิ๋วบินไปแทนคนจริง ๆ ครับ ยิ่งไปกว่านั้น Black Hornet ยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมาก ฝึกไม่นานก็ใช้เป็น ไม่ต้องเป็นนักบินโดรนมืออาชีพ หลายประเทศถึงกับบอกว่า นี่คืออุปกรณ์ที่ช่วยลดการสูญเสียชีวิตทหารได้จริง เพราะรู้ก่อน เห็นก่อน และตัดสินใจก่อนครับ จากโดรนที่ดูเหมือนของเล่น กลายเป็นดวงตาแห่งสงคราม Black Hornet พิสูจน์ให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุด กลับเปลี่ยนเกมสงครามได้มากที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นทหารในพื้นที่อันตราย แล้วมีโดรนจิ๋วตัวนี้บินไปดูแทนคุณ บินฉิวไปถึงชายหาด ไม่ได้ไปสอดแนวศัตรูนะครับ แต่ไปสอดสายตาแอบดูสาวๆใส่บิกินี่ บอกเลยครับ ภารกิจนี้ไม่ลับ แต่หัวใจสั่นแน่นอนครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอุปกรณ์เล็กๆ แบบนี้จะเปลี่ยนอนาคตของสงครามไปได้แค่ไหนครับ